มาดูที่ผลการแข่งขันของศึกเทนนิสเฟรนช์โอเพนครับได้อีก 2 ตัวเต็งเข้าสู่รอบตัดเชือกครับทั้งเซเรนา วิลเลียมและโนวัค ยอโควิชครับ การแข่งขันแกรนด์สแลมรายการที่ 2 ของปีครับของการหวดเทนนิสครับที่สนามโรลองการอสในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับกับรอบก่อนรองชนะเลิศของชายเดี่ยวนะครับนี่การเจอกันของโนวัค ยอโควิชมือหนึ่งของโลกและของรายการจากเซอร์เบียที่เจอกับโทมัสเบอร์ดิชมือ 7 ของรายการจากเช็กครับแล้วก็เป็นโนเล่ที่เอาชนะเบอร์ดิชไปได้แบบไม่ยากเย็นครับ3เซตรวด 6-3 7-5 และ 6-3 ครับโนเล่เข้ารอบตัดเชือกไปเจอกับโดมินิกเทียมนักหวดดาวรุ่งมือ 13 ของรายการจากออสเตรียครับ ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวครับแชมป์เก่าแล้วก็เป็นมือหนึ่งของโลกจากสหรัฐอเมริกาเซเรนา วิลเลียมนั้นก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดครับหลังจากแพ้ไปก่อนในเซตแรกให้กับยูเลียปูตินเซวาจากคาซัคสถาน 5-7 แต่ว่ากลับมาเล่นได้ตามฟอร์มของตัวเองครับมาชนะได้อีก 2 เซตที่เหลือ 6-4 และ 6-1 เซเรนาเข้ารับตัดเชือกไปเจอกับกิกกี้เบอร์เทนจอมพลิกล็อกจากเนเธอร์แลนด์ต่อไปครับ ก็ถือว่าอยู่ในเส้นทางของการป้องกันแชมป์ทั้งชายเดี่ยวทั้งสแตนวอรินกานะครับแล้วก็หญิงเดี่ยวอย่างเซเรนา วิลเลียมลุ้นกันว่าใครจะคว้าแชมป์ในศึกแกรนด์สแลมรายการที่ 2 ของปีครับ